โอ้ วันนี้เราไปกินร้านนี้ ตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย วันนี้นัดเพื่อนมากินร้านยำนะครับ ถนนโล่งหน่อย แต่ไม่ค่อยมีรถครับ ร้านถ้าเรามากินยำร้านนี้สามารถจอดได้สองฝั่งเลยนะแต่ว่าใครดูนะครับจะมีวันคู่วันที่อยู่ นี่เลย ตำยำแซ่บ สาขา2นะครับร้านนี้เด็ดมากตอนนี้เราจอดรถนะครับจอดฝั่งนู้นก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็ได้แต่ต้องดูวันด้วยนะว่าวันคู่หรือวันคี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเข้าร้านแล้วแนะนำร้านแล้วแต่ว่า ถ้าก่อนอื่นเราก็ตรวจแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ โอ้โหแรงมากคุณพาคุณเลย แต่ร้านนี้เขาจะไม่มีเซ็นชื่อแต่ว่าจะมีสแกนเข้าร้านออกได้นะครับสแกน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพุทธเรา อยากกินอะไรบ้างอยากกินอะไร
อ่าเมนูแนะนำของทางร้านที่ว่าลูกค้าจะสั่งเยอะก็จะเป็นยำ108จานนี้เก๋บอกว่าคุ้มมาก300แต่ว่าทานได้แบบทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะคะเยอะมากแล้วก็ที่ขายดีของทางร้านก็จะมีเนี่ยค่ะ
ว่าไงครับ ยำ 108 โอ้
ปู ไข่ปูค่ะที่ขายดีอันนี้เก๋จะเอามาจากที่บ้านเองเลยเพราะที่บ้านเป็นเรือประมงจ้ะ แล้วก็จะมี ที่ขายดีอีกอย่างก็คือเนี่ยค่ะไข่ปลาหมึก แล้วก็ยำแซลมอนที่หลักๆกันนะคะ แล้วอย่างอื่นก็จะเป็นยำกุ้งสดยำกุ้งสุกอย่างเงี้ยค่ะ
มียำข้าวโพดด้วย เอาไม่ใช่ไม่ได้ที่ผมเวกเอง
แล้วของทางร้านเก๋จะเน้นของค่อนข้างสดแล้วก็ราคาเราจะไม่แพง50 60 70อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับครับ
จ้ะจ้ะ
ก็ประมาณว่าคนบ้านๆทานได้
จะ ใช่อยากให้ทุกคนแบบจับต้องได้แล้วก็ของเราก็จะคัดสรรคุณภาพที่ค่อนข้างดีค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ผมรู้กินอะไรผมควรจะกินไม่เผ็ดนะครับคุณดุ๊กกินเผ็ดเปล่า
ได้ค่ะ
กลางๆเขาคือผมว่าจะกินกลางๆกันแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะกินอะไรเดี๋ยวผมขอเมนูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะลูกค้า อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตำค่ะ
อ๋อนี่เป็นตำนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ข้างล่างมีอะไรบ้างคะ
ตำยำแซ่บนะครับชื่อร้านนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ยำ
อะไรนะ ปลาร้าเผ็ดน้อยนะคะ
นี่เดี๋ยวขอเขียนเมนูก่อนนะครับร้านนี้ก็คือลูกค้าต้องจดเองนะครับ จะเป็นทางการไวด้วย ครับ
กระเฉดหมูยอปลาร้า
ทำยูทูบอยู่ทำยูทูบเอง
ปลาร้าเผ็ดกลางไม่หวานเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าผัดรายการหน้าพาไปกินอะไรเงี้ย
จ้า
วันนี้ที่ห้างไหมครับเงียบไหม ไม่ค่อยเดินเข้าไปเลย
อันนี้ยำหมูยอใส่อะไรคะ จานนี้50 บาทนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไปอะไรคะ
เออเนี่ยไปได้ช็อตนี้ ขอโทษขอโทษ
ตำไทยนะคะ เรียบร้อยค่ะตำไทย ไก่มาแล้วค่ะ
โอ้ไก่มาแล้วครับ
ได้อาหารครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครบแล้วครับปีกไก่พอดีครบพอดีครับวันนี้
ค่ะ
คุณเก๋นั่งก่อนเลยครับนั่งคุยหน่อย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อาหารเยอะมากเลยสั่งแบบว่าที่คุณเก๋แนะนำเลยครับวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนมากที่ลูกค้าจะสั่งแล้วก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะขายดีค่ะ
บางครับ อาหารครบแล้วครับก็อย่างที่คุณเก๋แนะนำเลยครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็
ค่ะ
ลูกค้าชอบเมนูไหนบ้างแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้จานใหญ่ก็คือ signature ที่บอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจานนี้300 บาทค่ะ
อืมจานใหญ่มากเลยนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู
อันนี้คุ้มมากนะคะทานกันได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ
จานใหญ่มากเลยครับ เห็นแล้วผมน้ำลายไหลเลยอ่ะ ทีนี้ผมอยากจะมาทราบว่า คุณเก๋ครับมาเปิดร้านตรงเนี้ยนานหรือยังแล้วก็ทำไมถึงมาเปิดแล้วก็ที่มาที่ไป story ของคุณเก๋ครับทำไมถึง มาเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ เก๋มาเปิดตรงนี้ได้วัน 8 มกราเนี้ยค่ะ ครบ6 เดือนเต็มพอดีเลย
อืมครับครับ
ค่ะเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้เก๋เคยเปิดร้านอยู่ที่กรุงเทพ แล้วทีนี้ด้วยความรู้สึกเราอยู่กรุงเทพมาค่อนข้างนานแล้วเรารู้สึกเราเบื่อ
ชินตัวชินตัว
เรากินตัวตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยเราอยากจะมาอยู่หัวหินแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยคุณแม่เขาก็เป็นคนหัวหิน
<laughs> ครับ
แล้วก็มีเพื่อนมีรุ่นน้องรู้จักเขาก็เลยแนะนำว่าเอ้ยพี่ลองมาดูทำเลก็เลยได้โชคดีได้ทำเล
อืมตรงนี้ดีมากเลยครับตรงนี้ดีมาก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วผ่านไปผ่านมาตรงหัวหินมันจะเห็นง่ายมากเลยตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากเลยครับตรงนี้ <laughs> นี่ผมแนะนำเพื่อนครับเป็นพี่สองคนเป็นพี่น้องกันเป็นเจ้าของอู่สีงามที่หินนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของข้าวต้มด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะค่ะ ไงลอง
ไม่แล้วทีเนี้ยผม อยากจะทราบว่าคุณเก๋นะครับ มีมาตรการยังไงที่ว่าให้ลูกค้ามาซื้อเยอะๆหรือว่าลูกค้ามาเองหรือว่าความอร่อย
อ๋อ ด้วยเก๋มองว่าเหมือนเก๋มาเปิดร้านแรกๆอะค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นร้านใหม่คนก็ไม่ค่อย
ใช่ ผมรู้จักแน่นอน
เหมือนอารมณ์คนมาลองมากกว่าพอที่ไหนมีของใหม่เราก็อยากไปลองอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่ด้วยของเก๋ไงเก๋จะมั่นใจในคุณภาพ ที่มีความรู้สึกว่าลูกค้ามาแล้วจะมาซ้ำเราจะมองเราจะวัดจากตรงเนี้ยค่ะเพราะทุกวันนี้ที่เก๋อยู่ได้อยู่ด้วยลูกค้าประจำด้วยที่ว่าเก๋ขายของหนึ่ง เก๋เน้นคุณภาพแล้วก็สองเรื่องราคา แล้วก็สามเรื่องการบริการคือสามตัวเนี้ยเก๋จะไม่ให้อะไรมันลดหย่อนไปกว่ากันเลยทุกอย่างต้องแบบ
อืมครับครับ
ค่ะ
เหมือนว่าเรามีประสบการณ์มาบ้างแล้ว
ใช่แล้วเก๋ก็เป็นชอบเป็นแม่ค้าชอบขายอะมันก็
ปกติเป็นคนชอบทานด้วยหรือเปล่าครับ
ชอบทานชอบทาน
อืมผมเข้าใจคนที่ว่าชอบทานอะไรเนี่ยเราทำบางอย่างที่เราชอบทานได้ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อาหารถูกปากเราแต่ว่าการที่ถูกปากเรากับถูกปากคนอื่นลูกค้ามากินไม่เหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมที่ผมเขียนในใบสั่งอาหารนะครับจะมีอยู่สามรสชาติครับว่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ใช่ อันนี้คือลูกค้าสามารถ request ได้ทุกอย่าง
อืม
เหมือนไม่เอาผักอะไรอะไรคือทางร้านสามารถทำให้ได้ทุกอย่าง เพราะว่าด้วยเราตามใจลูกค้าอยู่แล้วประมาณนั้นค่ะ แล้วเหมือนที่ร้านถ้าเกิดว่าสั่งทานกลับบ้านเราจะแยกน้ำยำให้ประมาณเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณเก๋แนะนำอีกทีนะครับว่าผมสั่งอะไรแล้วผมลืมแล้วเนี่ยว่าสั่งอะไร
ตัวนี้เป็นลาบกุ้งนะคะ
เอาอย่าง
เป็นลาบกุ้งค่ะ เก๋ก็จะบอกว่าเด็ดเหมือนกันนะคะอร่อยที่ลูกค้าสั่งกันเยอะ ส่วนตัวนี้เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ อร่อยเวอร์ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นไข่ปูยำไข่ปูไข่ปูม้านะคะจ้ะส่วนอันนู้นก็คือเป็นยำไหลบัวปูม้านะคะจ้ะส่วนอันนี้ก็จะทุกสิ่งอย่างไว้ในนี้ค่ะนั่นนะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นยำกุ้งสองฤดูก็คือจะเป็นกุ้งสดกับกุ้งดิบค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น
อืม
ตำไทย
อันนี้คือกุ้งสองฤดู
ใช่แล้วค่ะ
หายไปฤดูหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นกุ้งชุบแป้งทอดเปล่า อันนี้ผมแซวเล่นนะเผื่อเป็นไอเดียใหม่ๆ
ได้ค่ะ ค่ะ
แต่แปลกเพราะผมก็ไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกัน คุณไม่เคยกินป่ะแบบเนี้ย อันนี้ก็แปลกดีคือเยอะเยอะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะเน้นความสะอาดเน้นคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญคือราคาต้องไม่สูง เพื่อที่ให้ทุกคนได้จับต้องได้ทานแล้วอร่อยสะอาดสบายกระเป๋า
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองชิมอันนี้ก่อนนะครับคุณเก๋อันนี้
ได้ค่ะอันนี้เป็นลาบกุ้งค่ะ
อ๋อกุ้ง
รสชาติตัวนี้เก๋จะทำค่อนข้างแบบรสจัดแล้วก็เปรี้ยวนำเค็มตามอะไรเงี้ยค่ะกลมกล่อมค่ะ
อืม
จะ
เดี๋ยวลองชิมดูครับ
จะไม่ชืดแน่นอนรับรองว่า
คุณบูธเอาจานมาพี่เราเอาจานมาครับเดี๋ยวผมแบ่งให้เอาให้ตักเองดีกว่าอ่ะ
เชิญเลยค่ะลองดูนะคะ ตัก
อ้าวตักเลย
ชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ให้ติดน้ำนี่นะคะมันจะได้แบบว่า
เอียงให้แล้วเอียงให้แล้ว อ่า พี่ตามครับชิมเลย
เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ
รสชาติเป็นไง ลองพี่เราลองชิมดูพี่ นี่ผมขอปลาแซลมอนอันนี้รสชาติก็คือ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
จะเป็น อันเนี้ยที่เก๋ทำมาคือจะเป็นรสชาติ
อีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อย พี่ตาลองชิมดูครับคุณบูธลองชิมดูดูของปลาแซลมอนทาน้ำด้วยเขาบอก
ได้ต้องกินกับน้ำนะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
แต่จะสั่งจานไปไหน
ส่วน มากจะเป็นรสชาติจัดๆเลย
ต้องสั่งให้เผ็ด
นี่ทำจัดแต่ว่าผมบอกเขาเลยว่าไม่เผ็ดเป็นกลางๆนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งได้แต่ว่าผมกลัวเผ็ดมากก็เลยไม่สั่งเผ็ดมากเท่าไหร่ ใส่ดิบเถื่อนๆนะไม่ใช่พี่ อร่อยครับอร่อยส่วนมากผมพูดเลยว่า อร่อยกับทุกอย่างเพราะว่า พี่เขาทำสุดสุดจริงๆ
แล้วอยากให้ทานนี่ปีกไก่ลองดูค่ะ
อ๋อปีกไก่
ใช่ค่ะ
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบปีกไก่เลยนะมีน่องไหมเนี่ย
อ๋อเหรอคะมี
เอามีน่องขอน่องนี้มีน่องมีน่อง
น่อง
ขอมือนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับ
ผมไม่ค่อยชอบไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่
กรอบ เค็มนิดนึงแล้วก็ เกลือเกลือมากกว่าว่าอะไร แล้วก็ความหวาน อร่อยครับอร่อย ปีกไก่ปีกไก่
อืม สายปีกไก่แล้ว
แล้วมันน่องไหมเหรอ
แต่ง่ายดีอ่ะ
น่องเล็กน่องเล็ก
ค่ะ
แนะนำที่อยู่ร้าน
ค่ะ
แล้วก็เบอร์ติดต่อหรือว่าอะไรครับ
ได้ค่ะ ที่อยู่ของร้าน ตำยำแซ่บนะคะจะอยู่ตรงหน้ามูลนิธินะคะอยู่ข้างๆโจ๊กกู้ภัยเลยค่ะหาได้ง่ายมากเป็นจุดเด่นมากค่ะแล้วก็เบอร์ที่จะติดต่อได้นะคะก็คือ0619096226นะคะคือด้วยตอนนี้ค่ะทางร้านอ่ะยังไม่ กำลังติดต่อกับ Grab ดีลกับ Grab อยู่แต่ว่าระหว่างนี้ค่ะที่ Grab ยังไม่ได้เข้ามาร่วมอะค่ะสามารถโทรมาได้เลยนะคะที่0619096226คือบริการส่งฟรีค่ะภายในหัวหินนะคะ
อ๋อ ส่งฟรีด้วย
ใช่ส่งฟรีค่ะ
ในหัวหิน ในหัวหินในตัวเมือง
ในตัวเมืองค่ะเราจะส่งฟรีค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากสั่งล่วงหน้าก่อนได้เลยแล้วก็
ได้ค่ะได้
ถนนรถจอดได้สบายครับฝั่งนู้นฝั่งนี้จอดได้เลย
ค่ะสั่งได้เลยค่ะ
เนี่ยที่จอดรถสองฝั่งจอดได้เลยนะครับสามารถจอดได้แต่ว่าต้องดูหน่อยนะมันจะมีวันจอดวันคู่วันขี้นะครับแล้วก็อยู่บนถนนสะสมนะครับหน้ามูลนิธิหัวหินเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะหาไม่ยากค่ะหาง่ายมาก
แล้วก็ แล้วก็ถ้ามาซื้อที่ร้านนะครับแล้วบอกว่ามาจากเพจ YouTube ของ BIKE GO EAT นะครับคุณเก๋เขาจะมี gift voucher ให้เป็นโปรโมชั่นทางร้านเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องคุยเลย
ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง วันที่15กุมภาพันธ์นะคะถ้าเกิดว่ามาจากเพจของ
ครับ BIKE GO EAT ครับ
ค่ะไบโบอี้นะคะเก๋ สั่งเท่าไหร่ก็ได้นะคะหนึ่งชุดก็ได้เก๋แถมทันทีค่ะยำ ปูอัด หนึ่งชุดค่ะ
ขนลุกเลยขนลุก <laughs> แต่ว่า
ใช่แถมเลยหนึ่งชุดใช่ค่ะ
แซว ครับครับ ได้เลยได้เลย
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวยังไงต้องขอกลับก่อนนะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนๆไปถ่ายจักรไปปั่นจักรยานต่อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นี่นะครับคุณเก๋กับวันเล่าโสดนะครับลูกค้าคนไหนที่ว่าจะมากินแล้วก็ มาได้เลยมาได้เลยโสดโสด
ไว้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ BIKE GO EAT นะครับ